สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกันในวิชาการงานอาชีพป .6 อย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนต่อเนื่องจากคาบที่แล้วนะคะ ซึ่งคาบที่แล้วเนี่ยนักเรียนได้เรียนไปในหัวข้อของ การติดตั้งประกอบของใช้ในบ้านใช่ไหมคะ คาบนี้ก็จะเรียนในเรื่องถัดไปก็คือเรื่องประโยชน์ของการติดตั้งประกอบของใช้ในบ้านนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยในการติดตั้งประกอบของใช้ในบ้านนั่นเองนะคะ เอาละถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ประโยชน์ของการติดตั้งหรือว่าประกอบของใช้ในบ้านนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 5 ตัวอย่างที่ครูนำมาเนาะ ก็คือ 1 ก็คือเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะคะ 2 สามารถใช้และดูแลรักษาวัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมืองานช่างอย่างถูกวิธีนะคะ 3 เกิดความภาคภูมิใจและเห็นคุณค่าของผลงานที่ได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง 4. ฝึกทักษะการสร้างขั้นตอนเพื่อเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพนั่นเองนะคะ และ 5. ประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างช่างติดตั้งเนาะ เพื่อมาประกอบของใช้ แล้วก็ซื้อเครื่องใช้ราคาแพงนั่นเองนะคะ เป็นการประหยัดเนาะ อย่างแรกก็คือการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองใช่ไหมคะ ก็คือมาตกแต่งบ้านเนาะ ประกอบนู่นประกอบนี่นะคะ ให้จัดเก็บของให้เป็นระเบียบใช่ไหมคะ ข้อ2คือเขาบอกว่าสามารถใช้และดูแลรักษาวัสดุอุปกรณ์ใช่ไหม และเครื่องมืองานช่างอย่างถูกวิธีเนาะ เพราะว่าแต่ละครั้งที่เราจะลงมือในการติดตั้งหรือว่าประกอบของใช้ใช่ไหมคะ เราจะต้องใช้เครื่องมือพวกงานช่างนะคะ และก็ต้องศึกษา วิธีประกอบใช่ไหม เราถึงได้รู้ว่ามันประกอบยังไง แล้วก็จะมีวิธีการดูแลรักษาด้วยนั่นเองเนาะ 3 เกิดความภูมิใจใช่ไหมคะ เมื่อเรามองเห็นสิ่งของเหล่านั้นที่เราประกอบแล้ว เราก็จะมีความรู้สึกภูมิใจว่าเรานั้นได้ประกอบขึ้นมาเองให้เป็นรูปร่างใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนประกอบ อะไรดีนะ ชั้นวางรองเท้าใช่ไหมคะ เมื่อหันไปมองชั้นวางรองเท้า ก็จะรู้สึกภูมิใจเนาะ สามารถบอกคนอื่นได้นั่นเองนะคะว่า อันนี้เนี่ยเราประกอบขึ้นมาเองนะ ด้วยฝีมือของเรานะคะ ข้อ4เขาบอกว่าฝึกทักษะการสร้างขั้นตอนเพื่อเป็น พื้นฐานในการประกอบอาชีพใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนมีความชำนาญในการ ติดตั้งอุปกรณ์เนาะ หรือว่าประกอบของใช้ในบ้านใช่ไหมคะ ก็สามารถนำไปทำเป็นอาชีพได้นั่นเองนะคะ และก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ ไม่ต้องจ้างช่างมาติดตั้งนะคะ เราสามารถติดตั้งได้เองนะคะ แต่ต้องอ่าน คู่มือแล้วก็วิธีการใช้งานอย่างละเอียดนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจก็ ให้ผู้ที่รู้มาติดตั้งให้ดีกว่านั่นเองนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ นี่ก็คือประโยชน์ของการติดตั้งประกอบของใช้ในบ้านที่ครูยกตัวอย่างมาให้เราดูนะคะ ต่อมา ก็จะเป็นความปลอดภัยในการติดตั้งประกอบของใช้ในบ้านนั่นเอง ของใช้ในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวใช่ไหมจากรูปครูนำมา เครื่องดูดฝุ่น ทีวี อันนี้ ตู้อบเนาะ อาจจะเป็น ตู้เย็น พัดลมก็ได้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือของใช้ในบ้านของเราทั้งนั้นเลยเนาะ ก่อนที่เราจะติดตั้งเนี่ย เราจะต้อง เซฟตัวเองก่อนนะคะ ปลอดภัยมาเป็นอันดับแรกนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะคะ สอบถามผู้รู้ดีกว่านะคะ อย่าลงมือทำเองนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับเราได้นั่นเองเนาะ นี่เรามาดูนะคะ ว่าความปลอดภัยในการติดตั้งเนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อที่1คือแต่งกายให้รัดกุมนะคะ ถ้าผมยาวก็ผูกผมให้เรียบร้อยเนาะ สวมผ้ากันเปื้อนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันอันตรายนะคะ และเมื่อถ้าหากว่าเราสัมผัสกับสารเคมี เราก็ต้องใส่ถุงมือยางนะคะ เพื่อไม่ให้สารเคมีนั้นโดนมือเรานั่นเองใช่ไหมคะ ชุดที่ใส่ก็ต้องรัดกุมเนาะเรียบร้อย ไม่ ฟูฟ่องเนาะ ถ้าหากว่าใส่กระโปรง มันก็จะเกะกะใช่ไหมคะ ใส่กางเกงให้เรียบร้อยนั่นเอง ผูกผมด้วยนะคะ ไม่ใส่เครื่องประดับเนาะ ข้อ2ก็คือ ตรวจสภาพเครื่องมือและอุปกรณ์ที่จะใช้งาน ถ้าชำรุดควรส่งซ่อมแซมทันทีนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่ายกตัวอย่างเช่นอย่างตู้เย็นก็ได้ใช่ไหม ตู้เย็นถ้านักเรียนเห็นมันว่ามันชำรุดใช่ไหม ก็ไม่ควรที่จะใช้งานต่อเนาะ เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ อันตรายได้ใช่ไหมคะ ไฟฟ้าอาจจะรั่วนะ อาจจะเกิดไฟช็อตเอาได้ เพราะฉะนั้นให้นำไปซ่อมทันทีนะคะ ข้อที่3ก็คือ ศึกษาขั้นตอนการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์งานช่างนะคะ ก่อนที่จะลงมือปฏิบัตินะคะ ให้อ่านคู่มือก่อนนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจอีก ก็ไปถามผู้เชี่ยวชาญคนที่เคยทำมาแล้วนะคะ แล้วเราค่อยลงมือเนาะ ข้อที่4ก็คือปฏิบัติตามขั้นตอนนะคะ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นในระหว่างปฏิบัติงานควรบอกครูผู้สอนหรือผู้ปกครองทันทีนะคะ จะได้แก้ไขได้นั่นเอง นี่อุปกรณ์แต่ละอย่างนะคะ เขาก็จะให้คู่มือมาเนาะว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะ แต่ละขั้นตอนนะคะ ข้อต่อมาข้อ5ก็คือไม่หยอกล้อกันในขณะปฏิบัติงานนะคะ เราจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่าเผลอเด็ดขาด เพราะอันตรายอยู่รอบๆตัวเรานั่นเองนะคะ ข้อที่ 6 จัดเก็บเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยหลังใช้งานนะคะ ไม่วางเกะกะเนาะ โดยเฉพาะบนพื้นเนี่ย เราอาจจะเดินมาแล้วสะดุดใช่ไหมคะ หกล้มอาจจะเตะได้เนาะ ก็เลยต้องเก็บให้เรียบร้อย แล้วก็ทำความสะอาด ห้องที่เราทำงานด้วยนะคะ จบแล้วเนาะ วันนี้เรามาเรียนแค่เรื่องของประโยชน์แล้วก็ความปลอดภัยของการติดตั้งประกอบเครื่องใช้ในบ้านนะคะ งานที่ครูจะให้นักเรียนทำก็คือ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์นี้ไปใช่ไหมคะ นักเรียนก็กดเข้าไปในลิงก์นี้ก็จะขึ้นหน้านี้เลย นี่ ให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ มีด้วยกัน 10 ข้อนะคะ เมื่อโชว์ขึ้นหน้านี้แล้วให้นักเรียนทำเป็นอันดับแรกก็คือ เขียนชื่อนะคะ คลิกลงไปตรงนี้เลย แล้วก็เขียนชื่อนักเรียน เด็กหญิง เด็กชายอะไรก็เขียนลงไปนะคะ แล้วก็มาทำอ่านโจทย์แล้วก็ตอบนะคะ เลือกตอบได้เลย คลิกคลิกเลยนะคะ ทำไปจนครบ 10 ข้อแล้วก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ นี่ ถึงข้อที่ 10 แล้วใช่ไหมคะ ก็จะขึ้นหน้านี้ จากนั้นให้นักเรียนกดตรงนี้ finish แปลว่าเสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้คือขั้นตอนแรกเลย กดตรงนี้เสร็จ พอกดเสร็จมันก็จะขึ้นหน้านี้ นี่ ขึ้นหน้านี้เสร็จแล้วให้นักเรียนกดตรงนี้นะคะ เนาะ กด finish เสร็จขึ้นหน้านี้ก็กดตรงที่มีเครื่องหมายแว่นขยายนะคะ จากนั้นมันก็จะโชว์คะแนนของเราขึ้นมานะคะ แบบนี้เลยว่าเราได้กี่คะแนนนะคะ ให้นักเรียนแคปหน้านี้ลงมานะคะ แล้วก็ส่งลงไปในกลุ่มเนาะ ครูอยากรู้ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ โอเค สำหรับคาบนี้ก็ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ มาเจอกันคาบหน้าในหัวข้อใหม่เนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ